เรื่องของ Kang the Conqueror เนี่ยเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมาตั้งแต่ก่อนหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp จะเริ่มถ่ายทำแล้วนะครับ เรียกว่าก่อนไอ้โลกิจะฉายทาง Disney Plus ด้วยซ้ำไปแหละ คือมีการปรากฏชื่อของคุณโจนาธานเมเจอร์ว่าจะมารับบทเนี่ยใน Ant-Man ตั้งนานแล้วครับ แล้วทุกคนก็นึกไม่ออกครับว่า คือใน comic หน้าตา Kang the Conqueror เนี่ยมันเป็นแบบประหลาดประหลาดฮะ หัวม่วงๆแล้วก็ใส่หน้ากาก อะไรก็ไม่รู้ดูแล้วแบบมันจะทำยังไงให้น่าเชื่อถือวะ พอตัวละครตัวนี้มาปรากฏตัวในโลกิเนี่ยมันยิ่งสับสนว่า เอ๊ะ แล้วมาเวลจะวางดีไซน์ของตัวละครนี้ในลักษณะไหน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวละคร Kang the Conqueror ที่ปรากฏตัวในโลกิในอีกชื่อหนึ่งเนี่ย ผมจำชื่อแกไม่ได้ชื่อมันยาวๆ Who Remain อะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ประทานโทษก็แล้วกันนะ เออ มันตลกฮะ มันตลกบ้องบ้องยังไงก็ไม่รู้ประหลาดประหลาด นึกไม่ออกฮะ นึกไม่ออกว่าพอมันจะมากลายเป็นตัวร้ายใน Ant-Man the Wasp Quantumania เนี่ย มันจะกลายเป็นแบบไหนวะ เออ ผมนึกไม่ออกครับ มันดูตลก แล้วมันดูวิธีคิดแปลกๆ แต่ก็มีกระแสนะครับว่า อ๋อ มันไม่ใช่หรอกมันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนเพราะว่าไทม์ไลน์มันวุ่นวายไง พอไทม์ไลน์มันวุ่นวายเนี่ย ไอ้ Kang the Conqueror เนี่ย มันก็จะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย แต่กลายเป็นแบบไหนเราไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ล่าสุดนะครับ นักแสดงนำของหนังเรื่อง Ant-Man คุณ Paul Rudd นะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วครับว่า Kang the Conqueror เนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบไหนและน่าสนใจอย่างไรนะครับ Paul Rudd บอกว่าผมรักทุกอย่างที่ตัวละครตัวนี้ทำนะ และผมเห็นสิ่งที่เขาทำในเรื่องนี้ ผมพ่ายแพ้มันย่อยยับเลยว่ะ เรื่องราวมันสนุกมากๆ มันน่าตื่นเต้นมากๆ ที่ตัวละครของเขาปรากฏเข้ามาในหนังของเรา มีการรายงานว่าตัวละคร Kang the Conqueror ใน Ant-Man and the Wasp Quantumania จะโหดมากนะครับ แต่ในคำว่าโหดเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไร สุดจะจินตนาการจริง ๆ ครับ ในเมื่อเรื่องในอนาคตเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับหนังชุด Ant-Man นะครับ ลองย้อนกลับไปดูเรื่องในอดีตของ Ant-Man กันหน่อยดีไหมฮะ ประเด็นนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้าที่ Ant-Man จะฉายเนี่ย เราก็ได้ยินกันว่า Ant-Man ของ Marvel Cinematic Universe เนี่ย มันค่อนข้างจะมีปัญหาครับ มันเปลี่ยนผู้กำกับมาเยอะแล้วหนึ่งในชื่อที่อยู่กับโปรเจกต์นี้มาโดยตลอดนะครับ ก็คือคุณเอ็ดการ์ไรท์ครับ เอ็ดการ์ไรท์เนี่ยเป็นชื่อแรก ๆ ที่ร่วมพัฒนาโปรเจกต์ Ant-Man กับ Marvel มาโดยตลอด แล้วอยู่ๆเอ็ดการ์ไรท์ก็ถอนตัวไปนะครับ เหตุผลในการถอนตัวของเอ็ดการ์ไรท์คืออะไรเนี่ย เดี๋ยววันหลังมีเวลาว่างๆ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ เอ็ดการ์ไรท์คือผู้กำกับที่กำกับหนังแนวแนวหลายๆคนชอบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shaun of the Dead Hot Fuzz Scott Pilgrim vs. The World The World Ends Baby Driver แกเป็นสายหนังตลกนะครับ ซึ่งมัน มันดูเคมีถูกที่ถูกทางกับ Ant-Man มากๆอ่ะณวันนี้ทั้งเอวาเจลาลินลี่แล้วก็ตัว Paul Rudd ออกมาพูดเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจครับเราเกือบจะไม่ได้เห็น2คนเนี่ยอยู่ในหนังชุด Ant-Man ครับ เพราะทั้งคู่เกือบจะตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่าสำหรับ Ant-Man ที่ไม่มีเอ็ดการ์ไรท์งาน Ant-Man เป็นเพเทนรีดนะครับที่เข้ามาเป็นคนกำกับนะครับแต่ว่าบทภาพยนตร์เนี่ยก็ยังคงเป็นบทที่เอ็ดการ์ไรท์เขียนเอาไว้ร่วมกับมือเขียนบทอีก3คนนะครับและ1ใน3ที่เป็นมือเขียนบท Ant-Man อ่ะก็คือ Paul Rudd ครับ Paul Rudd เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่แกว่งที่สุดครับในการจากไปของเอ็ดการ์ไรท์กับโปรเจกต์ Ant-Man เพราะแกไม่ได้เป็นแค่นักแสดงนะครับแกช่วยเอ็ดการ์ไรท์ปั้นโปรเจกต์นี้มาครับ Paul Rudd พูดถึงเรื่องการที่เอ็ดการ์ไรท์ออกจาก Ant-Man ไปว่า วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่แกเดินอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครับกำลังซื้อของซื้ออะไรอยู่แล้วทางมาเวลก็โทรมาบอกว่า พอลเรามีปัญหานิดหน่อยว่ะเอ็ดการ์ออกจากโปรเจกต์ Ant-Man ไปแล้วแล้วเราจำเป็นต้องเปลี่ยนผู้กำกับ Paul Rudd ให้สัมภาษณ์ว่าแกช็อกสุดๆเลยครับ แกไม่รู้จะเอายังไงเลยครับทางมาเวลบอกว่าเรามีข่าวร้ายนิดหน่อย Paul Rudd บอกว่าหลังจากแกได้รับโทรศัพท์อันนั้นเนี่ยแกเหมือนวิ่งไปเลยครับมารู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คือคุยกับเควินไฟกีมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วมันก็คุยเรื่องเดิมๆครับว่าเราจะทำยังไงต่อไปแล้วเราจะเอายังไงดีที่จะไปเอาเอ็ดการ์ไรท์กลับมากำกับหนังเรื่องนี้ให้ได้แกทั้งประหม่าทั้งกังวลแล้วก็รู้สึกไม่อยากไปต่อกับหนังชุด Ant-Man ครับแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับทั้งเควินไฟกีทั้งเพเทนรีดแล้วก็ทีมงาน Ant-Man คนอื่นๆเนี่ยก็สามารถพูดจน Paul Rudd สบายใจได้ครับแล้วเราก็ได้เห็น Paul Rudd มารับบทเป็น Ant-Man อย่างที่เราเห็นในหนังชุดนี้ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือผู้กำกับหนังเรื่อง Batgirl นะครับแกชื่อว่าคุณบิลออลผู้กำกับหนังเรื่อง Batgirl เนี่ยก็เคยกำกับ Bad Boy for Life มาก่อนคนขวามือนะครับแกออกมาคอนเฟิร์มครับคือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวว่า Brendan Fraser จะมาเป็นตัวร้ายในหนังเรื่อง Batgirl และแกก็เลยออกมาคอนเฟิร์มใน IG Story นะครับว่า Welcome to Gotham ก็เป็นการยืนยันชัดเจน 100% นะครับว่าเราจะได้เห็น Brendan Fraser ในหนังเรื่อง Batgirl นั่นเองนะครับตัวละครที่ลงชื่อไว้ตอนนี้นะครับตัวละครของ Brendan Fraser เนี่ยมีชื่อว่า คุณกาฟิลลินส์นะครับในการ์ตูนเนี่ยกาฟิลลินส์คือตัวละคร Fire Flyer นะครับ Fire Flyer เป็นคู่ปรับคนสำคัญของแบทแมนครับตามท้องเรื่องในการ์ตูนเนี่ยก็เป็นช่างทำ visual effect ก่อวินาศกรรมแล้วก็หวังจะปล้นคนรวยในก็อตแทมนะครับมีฝีไม้ลายมือเปรียบเทียบและคล้ายๆแบทแมนครับนั่นก็คือเป็นอัจฉริยะนักประดิษฐ์นั่นเองนะครับแต่ตัวละครตัวนี้จะถูกดัดแปลงออกมาเป็นอย่างไรในฉบับภาพยนตร์นะครับเอารอดูในอนาคตก็แล้วกันนะครับ